สควิดเกมค่ะ น้องเข้าใจกติกาเปล่า น้องต้องจิ้มตามที่เขาประเอาไว้นะ จิ้มตามเนี้ยแล้วให้ออกมาเป็นสามเหลี่ยมให้นงได้ไหมสควิดเกมเก่งมาก คุณได้ผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วค่ะ มันขาดแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คุณตกรอบไหมคะสควิดเกม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ตาย
อะไรนะ
ไม่ตาย
ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ ผ่านไหมคะ
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
ผ่านไหม
ผ่านก็ขยับ ปัง อยู่ไม่แพ้อยู่ไม่แพ้
ป้านงก็ไม่แพ้
เดี๋ยวร้องอีกที โกโกดาโก จิ โกโกดาโกจิพี่ยาชามีดาเอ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 พี่ยุชนะ ยูไม่ได้เห็นนะเพราะยูเต้นยูขยับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแพ้ ปัง